โอเคพบกับกูในช่องเสียเส้นเสียสติ วันนี้ก็จะมาต่อกันด้วยตัว ไฟ ร่าง เออเป็นร่างนาฬิกา เป็นร่างนาฬิกาแม่งหยุดเวลาได้เว้ย ไม่ใช่หยุดเวลาได้คือมันเร็วมาก แล้วนะไฟอยู่ไหน แต่ไม่ใช่แบบร่างสุดยอดนะ เอาแบบร่างรองสุดยอดแล้วกัน ชี้โคตรเท่เลย เล่นเลย กูต้องเป็นร่างแรกก่อนไหมวะ เดี๋ยวดูสิ จริงด้วยเป็นร่างแรกก่อน
終わったらちょっとうちに寄っていきませんか。
อากิโตะอีกแล้ว อืมหาไม่โดน นี่ต่อยชาร์จพลัง ไหนดูซิ นี่ไง อือหืออือหืออือโคตรเท่เลย อืม ต่อย อ้าวหมดซะแล้ว โอ้ ชาร์จพลังต่อ โคตรเท่เลย พิวพิวพิว ความเร็วแสง อืม อืม ต่อย เตะ อ๋อมีท่าแบบนี้ด้วย โคตรเท่เลย กดขึ้นข้างบน เอาตาย นี่นี่ ใครมาสตาร์ ลองอันตีดิ start up โอ้ ลูกเตะ ลูกเตะสว่านเยอะมากนี่ตายตูม ลาก่อนอากิโตะ วินเนอร์ โหโคตรเท่เลย โอเคก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกัน ขอบคุณที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ผมด้วยนะฮะขอบคุณจริงๆเอาไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายครับ